رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอความจำเริญและก็สันติสุขจงมีแด่พี่น้องทุกท่านนะครับกับผมนายแพทย์อัศวรรณนอกาแพทย์ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่2ยะลานะครับวันนี้จะขออนุญาตให้ความรู้กับการดูแลสุขภาพสำหรับการถือศีลอด ในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคความดันโลหิตสูงนะครับ จะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับในช่วงเดือนรอมฎอน จริงๆแล้วเนี่ยมีงานวิจัยมากมายนะครับที่บอกว่าการถือศีลอดเนี่ย ไม่ได้ทำให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยแย่ลงนะครับ ตรงกันข้ามเลยครับมีงานวิจัย ที่ชัดเจนนะครับว่าการถือศีลอดเนี่ยสามารถที่จะลดความดันโลหิตลงได้ถ้าหากว่าผู้ป่วยเนี่ยได้เข้าพบแพทย์นะครับปรึกษาแพทย์และมีการปรับยาที่ถูกต้องนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคำแนะนำก็คือยาที่กินอยู่เดิมที่เป็นยากินตอนเช้าก็สามารถกินได้ในช่วงซาโฮสนะครับยาที่กินตอนเย็นก็สามารถที่จะกินในช่วงละศีลอดได้นะครับจะมีแค่ยาบางตัวเท่านั้นนะครับเช่นยาในกลุ่มยาขับปัสสาวะนะครับซึ่งมีฤทธิ์ในการออกฤทธิ์เนี่ยสั้นนะครับซึ่งแพทย์ก็อาจจะต้องมีการปรับยาที่มีฤทธิ์ในการออกฤทธิ์ที่ยาวขึ้นนะครับอีกอย่างนึงก็คือคำแนะนำที่ว่า คนไข้เนี่ยควรที่จะ ลดอาหารรสเค็มจัดนะครับบูดู น้ำปลาต่างๆซึ่งจะทำให้มีการคั่งของเกลือ มีการคั่งของน้ำมากขึ้นนะครับซึ่งจะทำให้ความดันโลหิตสูงของเราเนี่ยแย่ลงนะผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดได้พบแพทย์นะครับแล้วก็ได้มีการปรับยาแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ถึงการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมเนี่ยมันมีผล อย่างชัดเจนครับในการที่จะลดอาการของโรคยกตัวอย่างเช่นนะครับความดันโลหิตก็จะลดลงนะครับทั้งหมดนี้นะครับจะทำให้การถือศีลอดเนี่ยเป็นไป อย่างราบรื่นนะครับตลอดช่วงเดือนรอมฎอนครับ ทางศูนย์อนามัยที่2ยะลานะครับก็ขอให้รอมฎอนปีนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราที่ดีกว่าเดิมนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ
رمضان رمضان يا حبيب.